สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ เช้าวันนี้แม่น้อยก็เอาเด็กๆ มากินอาหารกินนมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ มาให้กับเด็กๆ กินด้วยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตาให้เด็กๆ บ้านสามบุญมีขนมตุนไว้ได้กินด้วยครับ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณกรงใหญ่ก็ซองหนึ่งนะคะ แล้วก็หมิวเล็กก็ซองหนึ่งค่ะ ก็อาทิตย์ละสองซองนะคะ ให้เด็กๆ ได้กินขนมบ้างนะ อร่อยไหมครับ บุญชู เอ้ย เมิน อิ่มแล้วเหรอลูก สงสัยจะอิ่มแล้ว อิ่มหรือยัง น่ารักที่สุดเลย หัวใจพวกพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านก็คงจะมีแมวเหมือนกับแม่น้อยนะคะ แม่น้อยก็อยู่ดูแลนะคะ ดูแลแล้วก็ถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ เราอาจจะยังทำไม่ได้เต็มร้อยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ด้วยที่เรามีใจนะคะ เราก็มีใจที่ดูแลเด็กๆ แต่บางทีอาจจะยังไม่ได้เพอร์เฟกต์หรือว่าเต็มร้อยนะคะ เนี่ย แม่น้อยก็ดูแลด้วยความรักนะคะ ด้วยความรักที่มีให้ค่ะ แล้วก็ส่งต่อโดยที่แม่น้อยทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็มีความเมตตารักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆ บ้านสามบุญมากเลยค่ะ ไม่ว่าแม่น้อยจะขอเรื่องทรายแมว ขนมอาหาร หรือว่าอาหารเม็ดอาหารเปียกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ ท่านก็เมตตาให้มานะคะ อันนี้คือกินอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ แม่น้อยก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตาให้ได้ไปซื้ออาหารนะคะ อาหารเม็ดมาไว้ให้กับเด็กๆ ตุนมาไว้ให้กับเด็กๆ นะคะ แม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านเลยค่ะ ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีตลอดไปนะคะ เด็กๆ ที่บ้านสามบุญเป็นกำลังใจให้ค่ะ เด็กๆ ที่บ้านสามบุญอวยพรให้กับพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆ ที่กรงใหญ่นะคะ แม่น้อยก็ให้กินอาหารแล้วก็กินนมเหมือนกันค่ะ เด็กๆ ก็ได้กินนมได้ชิมนมนะคะ กินบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีขนมนะคะ ขนมมาให้กับเด็กๆ ที่กรงใหญ่ด้วยนะคะ กินอย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะแม่น้อยก็ค่อยๆป้อนทีละคนนะคะบางทีแม่น้อยก็เหยาะใส่ไอ้ตรงที่ ถาดตรงข้างๆนะเพราะว่าจะเป็นการแย่งกันนะคะบางทีก็ได้เอาให้แบบเลียเลียกินที่มือแม่น้อยอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ดูไปก็แบบมีความสุขมากนะคะเวลาเราอยู่กับเด็กๆค่ะ ยิ่งเขาเวลาขี้อ้อนนะคะน่ารักน่ารักค่ะนี่ค่ะอันนี้พี่บุญอุ้มคนสวยค่ะพี่บุญอุ้มพี่บุญอุ้มก็อร่อยมากกับขนมแมวเลียนะคะอาทิตย์หนึ่งเรากินครั้งหนึ่งนะเด็กๆท่านผู้ใหญ่แนะนำมาบอกว่าให้กินอาทิตย์ละครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ทานข้าวนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ